และสำหรับ member หมูแดงทุกคนครับ ตอนนี้คือคนที่เป็น member นะครับ สามารถดูคลิปได้ก่อนใครนะ คือคลิปไหนที่เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้ member ได้ดูก่อนใครเลยครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องครับ เริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นครับ พร้อมกับป้ายหลุมศพเก๋ๆแบบนี้ครับ เอาไว้ประดับหน้าชื่อตอน Comment ได้อีกด้วยครับ และขอบคุณ member และก็ผู้ชมทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนช่องมาโดยตลอดครับ และอยากจะบอกว่า Opuff เข้าไป X กับ One Piece นะครับผม อาหารเช้าซีเรียลโฮเกนมี 2 รสชาติครับนั่นคือรสช็อกโกแลตและคาราเมล และรสสายไหม อันนี้แปลกใหม่มาก อยากให้ลองดู รวมถึงทุกคนสามารถแลกของพรีเมียมในการสะสมซองครบ 100 ซองครับ พร้อมกับแนบใบเสร็จแลกรับหมวดลิขสิทธิ์จาก One Piece ฟรีๆฮะทุกคนสามารถกดดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับคุณโหน่ง วันนี้จะชวนคุณมาดู งานชิ้นหนึ่งที่ผมได้รับเกียรติ
อืม
<laughs> เกียรติไม่ต้องควบกล้ำได้รับเกียรติใช่ได้รับเกียรติไปเป็นคนให้คะแนนแล้วก็ให้คะแนน
อืม
หนังสั้น
อืม
ซีแฟนเทศกาลภาพยนตร์ที่เชียงใหม่
อืม
ก็คือนั่งดูหลายเรื่องมากนั่งดูแล้วให้คะแนน
อืม
แล้วก็เพิ่งค้นพบว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าลำบากใจมากสำหรับคนเป็นกรรมการ
อืม
คือเพิ่งเข้าใจคนที่เป็นกรรมการแล้วลงคะแนนอ่ะคือถ้าคนที่ส่งผลงานมามันชัดเจนว่าอันไหนที่ควรจะให้คะแนนเท่าไหร่หรือว่าอะไรที่ต้องปรับปรุงอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
มันจะง่ายมากแต่มันจะยากมากถ้าแทบทุกทีมอ่ะมี
อ่า
skill เท่าๆกัน
เบียดเบียดกัน
ใช่แล้วเราต้องแบบว่าลงสกอร์เข้าไปอ่ะมันแบบ
เออ อ่าอ่าอ่า
<laughs> มันมีความยากประมาณหนึ่งแล้วมันแบบเฮ้ยเรื่องนี้แม่งก็แบบก็ควรที่จะได้ว่ะอะไรเงี้ย
มันเออเออมาตรฐานต้องชัดเจนนิดนึงเลยนะใช่ปะ
มันมีความยากที่มันที่กูเพิ่งเข้าใจนะเพราะการให้คะแนนแล้วแบบแล้วคือเราให้คะแนนลงไปอ่ะแล้วมันจะมีผลต่อเขาอ่ะมันแบบ
เออเออเออต่อความรู้สึกต่ออะไรก็ตามอืม
แล้วก็ไปปรึกษาพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าก็ให้ตามความรู้สึกเราไปแบบอาจจะคิดละเอียดหน่อยถ้าผลงานเขาเท่าๆกันอ่ะอาจจะคิดละเอียดหน่อยว่าอันไหนจุดไหนเรื่องพล็อตเรื่องงาน
อืมอืมอืม
production หรือว่าอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังยากอยู่ดี สำหรับกูนะ
ก็ยากเออ
ใช่จนเรื่องเนี้ยชนะ
เออ
แล้วเป็นเรื่องที่กูลงคะแนนได้ไปด้วยเรารู้สึกว่ามันมีความแบบกลมกล่อมอะไรบางอย่างแต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่หนังสยองขวัญนะมันไม่ใช่หนังสั้นสยองขวัญแต่อยากเปิดให้ทุกคนดูว่ามันมีผลงานชิ้นนี้ที่ประเทศไทยเราสร้างขึ้นมาด้วยคนไทยแล้วเราชอบมาก
อ่า อืม เออ มา อืม อืม
มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่มันใกล้ตัวประมาณหนึ่งแล้วก็เกี่ยวข้องกับรถแดงที่เชียงใหม่มันมีช่องให้คะแนนความเป็นเชียงใหม่ด้วยแล้ว
อ่า
ช่องคะแนนเนี่ยกูให้เรื่องนี้เต็มเลยเพราะมีความเป็นเชียงใหม่
อ่า
ประมาณหนึ่ง
ชัด
โอเคอ่ะมาดูไปพร้อมกันครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการแบบหยุดพูดหยุด
อืม
stop แล้วก็พูดบ้างนะเพื่อวิเคราะห์แต่ว่าจะให้มึงดูก่อน
ได้
อ่ะ3 2 1ครับ
ครับ
ในปี 2550 ที่เทคโนโลยีขนส่งอัตโนมัติเนี่ยได้เข้ามาแทนที่รถจำนวนมาก
อืม
แต่ยังมีรถคันหนึ่งครับคุณผู้ชม ที่เขายังขับด้วยคนอยู่
โอเคนะ
เราลองไปดูเรื่องของรถแดง
อ่ารถแดงเหรอ่ะ
ลง
เชียงใหม่คันนี้กันครับ
อ่า
ดู
เดี๋ยวนะฝั่งนี้หัวล้านฝั่งนี้โอเค
ฟังดีกว่าละ
สโลแกนลุงก็คือไปไหนต้องไปให้ถึงมารถลุงหมาแล้วบ่ผิดหวังเฮาไปไหนบ่มีหลงเพราะ
เออ เออ ตัดโคตร
อ่าลุงห
ใจ
มันอ่ะ
มานลุงหมาน
อะใจลุงเนี่ยคนเชียงใหม่เนี่ย
ตัดโคตรมันอ่ะ
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าขึ้นวันหนึ่งอะเป็นร้อยนะฝรั่งอิสราเอลจีนอเมริกันเพราะว่าเขาถึงมากันเป็นหมู่เป็นหมู่หรอ Where you go เองอะเขาถึงเข้าใจเขาถึงห้องห
แต่ยูโก
เออ
มานเล็ดคาไปไหนไปกันไปไหนไปให้ถึง
ตัดเลยค่ะ
หมานเลดคาโคน
ลุงแกดื้อพี่
เออ
ซิ่ง
ผมบอกให้แกมาขับโดรนส่งของกับผมเนี่ยแกไม่ยอมมาเงินดีกว่าเยอะพี่ส่งของไม่ต้องเจอลูกค้าด้วยไม่ต้องถกเถียงให้นั่งหงุดหงิดเนี่ย
ตัดซิ่งจัดอ่ะ ส่งร้อน
ภาคก็ขึ้น
ส่งโดนส่งโดน
เออ
แต่ว่า
ใช่เมื่อก่อนเคยรับพระไปบิณฑบาตตอนเช้ามืดเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเขามีพระอะไรนะมัง GPT อะพี่เขาสวดมนต์ผ่านแอปได้แล้ว
เด็กนักเรียน
ฟังจีบีดิ
<laughs> มา GPT
มันก็มี
เมื่อก่อนเด็กนักเรียนก็ขึ้นเยอะพี่เดี๋ยวนี้เรียนที่บ้านกันหมดแล้ว
โอ้แต่ก่อนลุงขับ production อย่างหมูเฮาเนี่ยทำหนังประกวดไม่ได้กับการลุงก็เลยมาขับรถแดงเนี่ย
แล้วอันนี้เพื่อนๆลุงขับหายไปไหนหมดครับเนี่ย
อ่า
โอ้มันมีรถไฟฟ้าแล้วก็มีรถแอปเอิบอย่างหมูฮันอ่ะไอ้พวกอ่อนๆน่ะก็ปล่อยมันไป
อ่ารถไฟฟ้า
ไอ้พวกอ่อนๆนะ
พวกเราคนขับอ่ะลุงหมาเนี่ยมันต้องอย่างลุงนี่
บนอ่อนเอออ่านอ่าน
ไอ้พวกอ่อนๆนะ
ของแต่บ่อันอยู่บ่ได้มาถึงทุกวันนี้
ขอถามอย่างหนึ่งนะครับอย่าโกรธกันนะครับ
ครับ ครับ
ทำไมลุงยังขับรถแดงอยู่ครับมันดูไม่ทันสมัยเลยครับ
แล้วเป็นได ขับรถแดงแล้วมันเป็นไดมันคนขับแต่เขาอยากจะไปไหนเขาก็บอกกันได้น้ำเย็นก็มีกินเขาจะแบกจะเปลี่ยนสถานที่อย่างก็ได้ไอ้นั้นพวกนั้นมันรถ
เออเออเออ
เออ
กระป๋องมันจะมีคนขับแอะลูกลุงรถแดงอ่ะมันแบบ
เออ
เออ
มีวันตาย
เออ
เรดคานี่ว่าได้
เออ
เลยคาได้ไหม
เออ
โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า
กรมการขนส่งอัจฉริยะเชียงใหม่ ขอแจ้งยุติการบริการรถแดงมีผล 24 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้
อ่า
หากฝ่าฝืนจะโดนยึดรถ
อ๋อ
ย้ำหากฝ่าฝืนจะโดนยึดรถ
เออคือรถแดงห้ามวิ่ง อ่า
ซึมเลย
กลายเป็น The Last Red Car รถแดงคันสุดท้ายอ่ะ
The Last
มึงลองคอมเมนต์ช่วงแรกดิไปแกเมื่อกี้มันถ้าในองค์ประกอบหนังมันคือองค์ที่หนึ่งป่ะ องค์
คือ intro อะแบบว่าเล่าความเป็นมาหรือว่าสถานการณ์นั้นๆก่อนวะใช่ไหม
เออ ใช่รถเป็นรถแดงสุดท้ายแล้วก็
เออ
character ลุงก็จะเหมือนแบบเขาเรียกว่านะกีดกันเทคโนโลยีใช่ไหม
แบบไม่เอาไม่เอาเทคโนโลยีไม่ต้องคลาสสิกสิวะมันต้องเดิมๆมันเจ๋ง
เออไม่เอา เออ เออมันต้องคลาสสิก ใช่แบบปักในแอปไปไหนก็แค่ไปตรงนั้นแต่กูเนี่ยแวะข้างทางได้มีน้ำให้กินอะไรอย่างงี้เออ
เออ เออ อ่า อยากไปไหนบอกเปลี่ยนเส้นทางได้อันนี้เป็นไงเล่า
ใช่เออดับได้ดับได้ใช่ไหม
เออ
ลุง
มาแหละ
ไปขุนวางค่ะ
คุณวาง โอ้ไปอย่างมันไก่รถไฟฟ้าเถอะ
เอา
<laughs> ไปเลยไปให้ทุกที่คืออะไร
อ้าว อ้าวลุง
อยากไปรถแดงอ่ะ คลาสสิกดี
เออ
เออ
นี่ไง keyword
เออ
มันบอกคุ้มค่าลุง
คลาสสิก
กุ้งค่าน้ำมันอย่างนั้น ต่อไป
เหมา
เออเหมาเออ
นี่ นี่ก็ keyword
เออมันมีเหมาจริงนะ อะไรเงี้ย
เออ
เนี่ยห
เหมาไป
นูนี่นะ มาเหมาลุงนี่รอบ2 ปีเลยเนอะ แต่ลุงว่า เราไปนี่ไหม สวนสัตว์นีโอเชียงใหม่ กำลังเป็นที่นิยมนักท่องเที่ยวไปเยอะหลินหุ้ยเจนอัลฟาตัดแต่ง
เป็นไกด์ให้ด้วย
เออ
พันธุกรรมเรียบร้อย
หลินหุ้ยเจนอันฟา
บ๊ายบายละถ้าไป
อ่า
ขุนวางรู้ว่าปิ๊กมาค่ำแน่
ไม่เอาอ่ะ อยากไปดูพญาเสือโคร่ง
ก็ว่าไปนี่ หุ่นยนต์ Android เพนร่มที่บ่อสร้างนี่ออกมาตัวเหมือนน้อยเดียว
หุ่นยนต์ดอยเป็นล่ม
อ่า
หนูเหมาลุงอ่ะจะไปขุนวาง
ว่าลูกค้าจะไปขุนวางลุง
ลุงมีหน้าที่ขับรถก็ขับไปสิคะ
เออผมจะไปอ่ะ
เออ
ก็ลงก็หันว่า
เออ
ขับรถตั้งไกล จะไปดูต้นไม้เนี่ยนะ
อ๋อ
อ่าวิว
บนนั้นมันน่าจะไม่มีอะไรละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
นี่
เออ
เออ
รถแดงแต่งเขาด้วย
โคตรเท่
เออ
เส้นทางไปขุนวาง
โอ้ยไม่ต้องไปใจมันหรอก AI อ่ะ
เออเออเออ
เจอนี่มาเล่นคานี่กะ
อ่า
เออ
เส้นทางนี้เหมือนได้มาเมินมาได้
เออ
แต่เหมือนเราจะหลงแล้วลุง
บหลง
เราหลง
บหลงบหลง
หลง ดูทางเป็นป่าขนาดนี้มันจะไม่หลงได้ยังไงเนี่ย
บหลง
หลงหลงชัดๆเลย
บหลง โอ้โหเรื่อง
<laughs> เฮ้ยเขาทำให้เห็นชัดเลยเหมือนกันนะ
เออ
แถวนี้คงจะมีชาวบ้านนึงถามผมมั้ง
อะไรอย่างเงี้ย เออ
ไม่หลงนะแต่กูจอดรถ
เออถ้ากูจอดรถ
เออไม่หลงนะกูจอดรถ
ลุงไม่พอมาละถนนมันปุ๊ด ไปไม่ได้ เข้าไปที่อื่นปะ
อ่าถนนขาด
เออ
แต่หนูอยากไปดูพญาเสือโคร่งอะ
ก็บอกว่าเขาแปลงถนนมันไปไม่ได้
อืม
ถ้าลุงเชื่อตามที่แมป AI บอกเมื่อกี้ก็ถึงแล้วปะ
มันบอกว่าไปบัดได้ไปบัดได้ให้ยากับเตียวไปคนเดียวเลย
ไหนบอกว่ารถแดงลุงไปส่งในทุกที่ไงไม่เห็นเหมือนที่คุยไว้เลย
เออ
เออเออ
โอ้ยโอ้บอกหูเรื่อง ถ้ายากพอมันอย่างนักหนาต้นไม้เงา
จี้จี้จี้
หนู
เงาน่ะ
จี้
จะไปหาพ่อ
เออ
ถ้าลุงไปส่งไม่ได้อะเดินไปเองก็ได้
เออ
เอออันนั้นเดินไป
จะได้รู้ว่ารถแดงลุงอะไว้ใจไม่
เสื้อแดงรถแดง
อืม
ได้แบบที่เขาบอกกัน
อุ้ย
อืมคำถามนี้ย้อนกลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะ
แรง เออ
ถ้าเป็นลุงนะ เออ
อ่า
ที่พูดไปตอนต้นน่ะเอ้ากูก็ไม่ได้เป็นงั้นนี่หว่า
ตอนต้นนี่เปิดซิ่งเลยใช่ไหมตอน
เออใช่
ไปขึ้นรถ
ต้นเปิดซิ่งเลยขาย
เขาวางไดอะล็อกดีนะเว้ยจริง
แล้วมันจี้ คือช่วงแรกเขาเปิดซิ่งมาเลยถูกปะล่ะ
เออ
อืม มันเหมือนกับว่าเป็นชีวิตที่ช่วงแรกเป็นโฆษณาในชีวิตจริงหมายถึงว่า ในเชิงนั้นอะ
อืม
อะไรอะ
กินไปเถอะ
โดนัทโดนัท
มันเหมือนหนัง
ก็อยู่ที่ฮั่นกะ
รถมูฟวี่อยู่กันนะ แบบ
อืม
ไปด้วยกัน
เดินทาง
พ่อเป็นนักวิจัยอยู่บนดอยอะ
มีเรื่องราวระหว่างทางอ่ะ
ทำโครงการเกษตร
เออ
เออ
แต่ป้อปลามาเอาห้อง
นานแล้วอะ อยากเห็นดอกไม้ด้วย
อืม เขาก็จะเซอร์ไพรส์ป้อก้าล่ะ ป้อลูกปลาไปหาได้กะ แต่ว่าดอกไม้ลุงมันแน่ใจเนอะมันจะงามอยู่กว่านะ
อืม
ต้องงานอยู่แล้วสิ
อืม เพลงแบบเดินทางสุดๆนะ
เออเลิกซาวดี
สกอร์ที่เขาใช้เออ
เลิกซาวดี
เออภาพ montage เล่าแบบนี้นี่
กูชอบ ช็อตแบบช็อตดีมากอะ
เออ
มันดูมีความเย็นขึ้นนะสี
เริ่มเย็นภาพเริ่มเย็นเออใช่
เหมือนยิ่งขึ้นสูงไหมยิ่งขึ้นภูเขาสูงสูง
ใช่ เออบรรยากาศเย็นขึ้นชื้นๆนิด
เออก็เย็นขึ้น
ตอนเด็กๆตอนที่มาเหมือนจะสวยกว่านี้อีกนะดอกไม้อะ
อืม มันแบบบ้านนี่มา4-5 ปีละ อากาศมันเปลี่ยนนะหนู
ๆอืม
อืม
แล้วพ่อเฮาอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
พ่ออยู่นี่แหละ คือพ่อหนูอะทำงานอยู่ที่เนี่ยลุง
อืม
แต่ เขาเป็นมะเร็งปอดอะ ก็เสียไปหลายปีแล้วแหละ
อ่า อืม
อืม
เดี๋ยวมันมาลืนเนี้ยหนูจะไปอยู่ต่างประเทศกับแม่ ไม่อยากมาลาพ่อก่อน
อ๋อ โอ
มะเร็งปอด้ไปซิงก์กับฝุ่นเชียงใหม่ด้วย
อืม
อ่าอ่าอ่าเก็ตเข้าใจ
เออ
มาไหนๆก็มาละ ถ่ายรูปปะ อยู่พ้นอยู่พ้น
เนี่ย
ถ่ายรูป
มันดูละมุนมันดูกลมกล่อมนะ
เออใช่
ใช่ไหม แต่คนแบบคนไม่รู้จักกันอะเราต่างเจนอะ
อ่ามันใช่ใช่ใช่เขาพูดถึงเรื่องเจนเลยเนาะเขาทำให้มันชัดเลยอ่ะ
เออ ใช่
หนูสงสัยตั้งแต่ขึ้นมาแล้วอะ รอยนี้
เออ
ใครเหรอ
เออเห็นตั้งแต่แรกเนาะ
เออเออใช่ใช่
เห็นตั้งแต่แรกแล้ว
ลูกสาวลุงเหรอคะ สวยจัง
มันก็ใหญ่มันก็ลดกันเนี้ย บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นไปตามหาความฝัน อืมลุงก็เตือนหามันเหมือนกันนะ
ดอกไม้ลูกสาวลุงมันดูเหงาๆนะ หนูขอเติมนะ
ไอ้นี่นะ
อืม
อืมวาดเมฆให้
อ่าเติมฝนให้ด้วยจะได้ชุ่มฉ่ำ
เติมฝน ใช่ดอกไม้จะโต
เออ
โปรดหยุดใช้งานรถ
อารมณ์เหมือนแบบ
อะไรอะลุง
นาฬิกามาได้
อ่าหมด อ๋อเที่ยงคืนแล้ว
มันก็แค่เตือนว่าลุงอ่ะได้มาถึงจุดหมายของลุงแล้ว
ใช่หยุดใช้
เท่นะเนี่ย สมชื่อหมาเลสค่ะสุดๆอะ <sighs> แต่หนูยังไม่อยากกลับที่พักเลยอะ ลุงพาหนูขับรถเล่นดูเมืองเชียงใหม่ได้ปะ
โอ้ได้กะ ไป ไปกัน
Smart City 6.0เนี่ย
เชียงใหม่ซิตี้
เชียงใหม่ Smart City 6.0 นี่
6.0 ด้วย โอ้มีตึกสูงด้วย
ใช่ บรรยากาศดีมากอะ ทุกซีนเลย
อืม เนาะ
ใช่แล้วมันเป็น9 นาที10 นาทีที่มัน สับอารมณ์ไปหลายอารมณ์มากนะแต่รู้สึกมันเนียน
อืม
รอยต่อมันไม่กระชาก
อืม ถ้าตัวหนังมีเวลาเล่า มากกว่านี้อีกนิดอะหมายถึงว่าถ้าเขาให้เวลาได้อะ
อืม
ว่ามันจะไปได้อีก เขากำหนดป่ะว่าแบบต้องกี่นาที
มันขยาย ไม่ได้กำหนดนะ แต่คิดว่ามันก็น่ากระชับประมาณหนึ่งอะความเป็นหนังสั้นนะมึง
เหรอ อืมเน้นกระชับหน่อย
มันยาวมากมันจะเนี่ย
อืม
เออ ก็คือที่รู้สึกอย่างแรกตอนดูจบครั้งแรกอะรู้สึกมันเป็นอะไรที่มันกลมกล่อมแล้วมันมีอะไรบางอย่างอย่างความเป็น
เออ
Gen X แล้วข้าม
อ่า
Y มาเจอ
อ่า
C
อืม
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เด็กเดี๋ยวเมื่อกี้มึงว่า C C หรือ
ใช่
Y กูว่า C
กลัวสี่เหมือนกัน
เออแล้วข้าม Y ไปอ่ะมันเลยดูเหมือน gap gen คือมันห่างกันมาก gap gen คือค่อนข้างห่าง
อืม
แล้วเหมือนสองคนเนี้ยทั้งลุงก็ตัวน้องผู้หญิงอ่ะเหมือนมาเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กันและกันอ่ะคือลุงก็คิดถึงลูกใช่ไหมลุงคิดถึงลูก
อืม ใช่
ส่วนน้องคิดถึงพ่อ
อืม
เออมันเหมือนแบบมันเป็นจิ๊กซอว์ที่มาสอดรับกันพอดีอะในการเจอกันครั้งนี้
อืม มันมีความเหมือนกัน
เออมึงว่าไหม
ใช่ มันมีความเหมือนกันบางอย่างในแง่ของในใจตัวเองอะจริงๆอะชอบฉากที่เขาวาดก้อนเมฆแล้วแบบเป็นฝนลงมาเหมือนแบบมันจะสื่อสารว่าให้ความชุ่มฉ่ำ
ใช่
ดอกไม้ก็คือหัวใจของลุงอะ
เออ
ซึ่งมันอาจจะเหี่ยวเพราะว่าลูกไม่อยู่และเด็กคนเนี้ยได้มาเจอกันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับความชุ่มฉ่ำจากเด็กคนนี้ทำให้นึกถึงลูกที่อยู่ต่างประเทศว่ะ
เออ เออ
เออก็เป็นการสื่อสารที่ดีนะ
ใช่ตัวน้องก็คิดถึงพ่อด้วย
โอเคเลยอะ อืม
แล้วความเป็นลุงอะมันก็มีความเป็นพ่ออยู่อะนะมีความแบบดูแลถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักสนิทกันขนาดนั้นแต่ฉากยื่นแซนด์วิชอะกูก็รู้สึกว่านี่คือพ่อลูกอะสมมติว่า
อืม ใช่ อ่า อืม เออมันดูแบบเอ็นดูอ่ะ
ถ้าไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยนะแล้วแคปแค่ซีนเดียวอะ
อ่ะ
กูรู้สึกว่านี่คือพ่อลูกเลย
อ่ะ เออใช่ใช่เหมือนวายมันได้อ่ะเออ
เออ ใช่รู้สึกว่านี่คือพ่อลูกแล้วมีเรื่องอะไรไหมที่มึงแบบรู้สึก
อืม กูว่ารู้สึกเรื่อง cutting เว้ยคืออย่างที่บอกตอนแรกเลยใช่ไหมที่ว่าช่วงแรกที่เขาแบบ intro มาก่อนอ่ะเขาก็เล่านะหมา red car แบบเหมือนแบบบรรยายสรรพคุณว่ามันเจ๋งมันดียังไงอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
แล้วเขาก็แอบรู้สึกแอบแบบเขาจิ้มนิดนึงนะแบบว่าโอ้ยไปไปโอ้ไกลแมวโอ้อะไรเงี้ย
เออเออใช่
คือพอในความเป็นจริงเคยออกปะในภาพตอนที่เขาโปรโมทดูโฉบเฉี่ยวไปได้ทุกที่กูเจ๋งนู่นนั่นนี่
เออไปทุกที่ เออ
จริงๆเขาเรียกอะไร อาจจะเป็น gen คน เจนนั้นจะชอบแบบมีบุคลิกอย่างนี้จากที่เคยเห็นนะไม่ใช่ทุกคนต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนแต่จะมีคนบางคนที่จะบุคลิกอาจจะแบบติดเอิดนิดนึงแบบเฮ้ยพี่เจ๋งนู่นนั่นนี่แต่พอ
อืม เออเออ
มันจะมีมุมที่เขาทำจริงๆแล้วมันแบบโอ้ยไม่เอาไม่ทำโอ้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
มาเคยเห็นคนบุคลิกลักษณะนี้
เออ อืม
ซึ่งหนังแม่งแบบเลิกกระชากช่วงแรก cutting เท่ๆใส่ visual ปังปังปัง
เออ
เพื่อมาถึงในโลกความเป็นจริงที่หนังมันเล่านิ่งๆอ่ะ เล่าไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
มันเห็นชัดว่าเออมันไม่ได้เหมือนกับที่มึงโปรโมท
อืม
แรกแล้ว เขาทำไมเขาถึงไปใช้เป็นรถ AI กัน
เออ
เพราะอะไรหนึ่งเพราะว่ามันไม่เถียงไง ก็
เออใช่ใช่
จิ้มว่าไปจุดหมายนี้ก็คือไปจุดหมายนี้
เออ
ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นความเป็นจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเนี่ยปัจจุบันที่เราอยู่กันเนี่ยมันก็จะเห็นภาพเนี้ย
อืม
เชื่อว่าทุกคนอาจจะมีประสบการณ์ร่วมที่อาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้คนดีๆก็มีแต่คนที่อาจจะแบบเกี่ยงนู่นเกี่ยงนี่มันก็มีเหมือนกัน
อืม อืม
ประมาณนั้น
แล้วเรื่องแมปก็ทุกวันนี้ก็ยังคงเห็นคนในแบบวัยๆเนี่ยวัยๆเดียวกับลุงอ่ะ
อืม
เออก็ยังคง
อืม
ไม่ใช้ Google Map เพราะว่าบางทีคือเรียก
อืม
Grab หรือว่าโบกแท็กซี่อย่างเงี้ยก็จะไปเจอเขาแบบไม่เปิด
อ่า
map เนาะแต่ว่าเราบอกว่าเออแบบเส้นทางคือเราคำนวณแล้วว่าเราจะไปถึงในอีกประมาณ40นาทีจาก
อืม อืม
Google Map แต่พอเขาขับจริงๆอ่ะมันเหมือนคนละทางอ่ะแล้วมันแบบบวกไปอีก10นาทีอะไรเงี้ย
อืม เออ
แล้วเราก็แบบ
อ่า
ก็เถียงกันไม่ได้อะไรเงี้ยเออทำไมไม่ใช่ map หรือว่าอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มันเลยทำให้เวลาผิดพลาดไปเงี้ยก็เคยเจอเหมือนกันแต่มันก็มาถูกใส่มันอยู่ในความเป็นลุงนะ
เออ อืม
ไปเชื่อ map ทำไม map AI เออจนสุดท้ายคือก็หลงทางเลย
อืมใช่ เออ นี่ประสบการณ์ลุงประสบการณ์เยอะนี่อะไรเงี้ยจะมีความ
เออ เออ จริงๆมันสื่อถึงว่าความเป็นลุงเหมือนแบบเขาเรียกว่าน้ำเต็มแก้วปะแบบไม่ได้เปิดรับอะไรใหม่
อืมก็คิดว่าเพียงพอแล้วเท่านี้แหละ
เออ ใช่
ตัวหนังก็สื่อสารแบบนั้นอยู่นะ
แต่แล้วมันช่วงแรกนะมันคือบล็อกของช่วงแรกช่วงหลังคือมันได้กับความรู้สึกเรื่องของความสัมพันธ์อะเออความสัมพันธ์ของลุง
อืม อ่าใช่ เหมือนลุงวางลงนิดนึงป่ะ
ใช่เออ
เออเหมือนลุงก็วางลงเหมือน
เออมึงใช้คำว่าวางลงอ่ะใช่เลย
ได้เห็นลูกสาวอ่ะ เออ
เออเหมือนยอมปล่อยบ้างก็เออเหมือนคิดถึงแล้วก็นาฬิกาปลุกดังนะเที่ยงคืนเป็นนะ
ใช่อะไรบางอย่างอืม ก็คือหมดเวลาของรถละ
เออหมดเวลาของรถแดงห้ามวิ่งถ้าวิ่งก็จะผิดกฎหมาย
ห้ามวิ่งแล้วเออ
เออแล้วเขาก็วาง dialogue ลุงว่าไงนะมันเป็น จุดหมายที่ลุงมาถึงแล้ววะ
อ๋อถึงเออถึงจุดหมายแล้วแหละก็คือแบบเออมันเหมือนอารมณ์เหมือนถ้าเป็นนักบอลก็แขวนสตั๊ดแล้วอะเออถึงเวลาแล้วล่ะ
เออ เออ กูคิดว่าถ้าลุงไม่เจอเด็กคนเนี้ยเที่ยงคืนของตอนที่นาฬิกามันปลุกอะลุงอาจจะมีอารมณ์อีกแบบนะ
เออกูว่ามันคือมันจบเหมือนกันแต่มันเป็นจบในความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
ใช่ไหม เออ
ที่มันอาจจะดูแบบแห้งแล้งอ่ะเข้าใจคำว่าแห้งแล้งปะ
เออเออ
อาจจะแห้งแล้งแข็งกร้าวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นดินมันก็บินดินแตกๆอ่ะจบด้วยบรรยากาศแบบนั้นอ่ะแต่อันนี้มันจบด้วยความแบบพื้นชุ่มฉ่ำ
แต่ความคิดกูคือ
อืม
ลุงอาจจะยังไม่ยอมวางไว้ ลุงอาจจะ
อ๋อเหรอดื้อ
เหมือน feel แบบประท้วงอะหรือว่าอะไรสักอย่างนึง
อ่า
แบบ
อาจจะไปจบทางนั้นเลย
เออแต่นี่คือเหมือนแบบเออลุงมาถึงจุดหมายแล้ว
อืม
แล้วก็
โอเคเข้าใจละ
เอออาจจะจบอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้มั้งโอเคครับถ้าเกิดว่าใครชอบผลงานชิ้นนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยเราเชื่อว่าทีมคนสร้างเขาน่าจะมาไล่อ่านคอมเมนต์แล้วก็เราก็ชอบมากเรื่องนี้
กูจะบอกว่าทีมที่กูเห็น end credit อะ239 Studio ใช่ปะ
เออ
คือเคยเห็นงานเขาผ่านตลอดงานเขาดีมากอะแล้วแบบ
เอาเหรอ
เชี่ยเออเคยเห็นแบบ ผ่านๆมาอยู่ตลอด เออซึ่งเราอะจำโลโก้เขาได้นึกออกปะแต่อาจจะจำเนื้องานได้ไม่ได้ชัดมากแต่เห็น
เออ
vibe งานเขาอะ
อืม
เออ vibe งานเขาดีจริงๆแล้วก็เลยแบบเนี่ยย้อนกลับมาดูในเพจเขาแล้วก็เออที่งานเขาดีจริงๆว่ะ
อืม
ใช่สวยเลยอะคือ production เลยอะคือทีมเขาทีม
เออ
production แบบจ๋าๆเลยแล้วแบบ
งานดีงานดีงานดี
งานเขา vibe ดี taste เขาได้ใช่ character ดีเออก็ไม่แปลกที่เรื่องนี้มันจะกลมกล่อมอ่ะ
งานจริง โอเคครับ
อืม
เก็บงานนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจถ้าเกิดว่าใครอยากเข้านิเทศหรือว่าทำภาพยนตร์นะเราว่างานที่เนี้ย
ครับ
น่าจะเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจได้แล้วก็ต่อยอดได้เนาะเพราะว่ามันเป็นงานหนึ่งที่ไม่ใช้
เนาะ
visual อะไรเยอะไม่ CG ไม่ได้จัดจ้านอะไรขนาดนั้นอะแต่พล็อตเรื่องที่มัน strong อะบทที่มัน
ใช่
นั่นแหละเราคิดว่ามันคือเสน่ห์ของเรื่องนี้แล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับผมบ๊ายบายครับ
อืม บ๊ายบายครับ